มาแล้วค่ะ บัดทีนี้พี่น้อง <laughs> เป็นหยังล่ะโซน ฮะ
ไม่หยังล่ะ
หมากทุเรียนมาอีกแล้ว
เป็นฮู
เออ เป็นฮูจังซี่พุ้นเด้ล่ะเนี่ย ฮูมันว่า หมากทุเรียนมาอีกแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง FC ส่งทุเรียนมาให้แม่โซนอีกแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ เด้อหลาย
ป๊าด คุณน่ะ หน่วยบักใหญ่โซน แล้วว่า 6 กิโลได้นี่ลูกนี่ มาอีกแล้วค่ะ บักทุเรียนเบิดก็ได้ มาอีกแล้วแม่โซน แซ่บอีกแล้ว
แซ่บ บัดนี้ กินกับข้าวด้วยล่ะ ปาดเลย ออยปาดเลย
อุ้ย น้องออยปาดบ่ได้ น้องออยบ่มักทุเรียน <laughs> เดี๋ยวให้แม่มาปาด
โอ้ย จักสุกบ่สุกต้องบอกกันปาด เดี๋ยวให้มันสุก เดี๋ยวแม่เช็คเบิ่งก่อน สิมาปาดเลย ปาดเลย อีหยังต้องเบิ่ง
คืออยากกินเนาะโซนเนาะ เออ ไอ้โซนเราบ่ได้กินหลายมื้อแล้ว
ต้องเคาะเบิ่ง
มันเบิดหลาย
ระวังหันนะ จะเพิ่งไปเอาไปวางใส่โต๊ะมันอันนั้น
นั่น หน่วยบักใหญ่ค่ะ
เพิ่นนับ หนึ่ง สอง สาม นับพูเด้นั่น นับพูมันเด้นั่นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พะนะว่า
นี่เด้พูมันเป็นแง่งอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก งิ้ม งิ้มละกิโลได้เนี่ยค่ะ
อีอ๋อยเอิ้นงิ้ม
งิ้ม
ร้อนกับบ่ว่าร้อน
งิ้มพะนะว่า
งิ้มละกิโล เพราะว่าลูกนี่เพิ่นว่า 6 กิโล งิ้ม 1 กิโลหนึ่งพอดี ส่วนนับได้หกงิ้ม
เอาอ้อยมันปาดบ่ได้อีหลีติเดี๋ยวนี้ มันบ่ทันสุกติ มันกูบีบเบิ่ง
สิมาบีบเบิ่ง
มันบ่ทันได้ดอก เดี๋ยวเบิ่งก็รู้ว่ามันบ่ทันได้สุก
ข่อยเพีย ข่อยเพียต้องเป็นผู้เช็คให้
ต้องถามค่ะแน่ ต้องคุณยายหยือคุณ
กลัวมันสิเลมติวะ
สิมาเลมอีหยัง
เดี๋ยวเบิ่งค่ะว่ามันบ่ทันกินค่ะ ซั่นมันต้องกินหลายกว่านี้ น้องไหวบ่ได้
กินมันออกมันก็สิสุก เขาต้องดม เขาต้องเคาะเบิ่ง
ถ้ากินออก
ลูกใหญ่จ้ะพี่น้อง มาแล้ว
ทุกเก้า
โอ้ เสียงฝนบึ้มๆ มาแล้วพุ่น
ฝนมาแล้วบัดนี้
พาไปแม่ลูก พาข้างหลังไปเบิ่ง ไปตรวจผ้าดู ไปตรวจผ้าดูข้างหลังดูลูกละ โอ้ย เสียงฝนมาแล้วแม่
โอ้ย กูดีใจเด้อบาดเนี่ย ฝนตกใส่เข่าแล้ว ให้มันมาโลด ตกมาโลดฝนเลย
พุ่น ได้ยินเสียงฝนบ่จ้ะพี่น้อง
ตกแล้ว
มาแล้ว ฝนตกแล้ว เก็บผ้าเบิดไปลูก
บ่มีผ้าแล้ว
โอเค แม่ประพรเก็บเบิดละมั้ง
โอ้ย แต่ไม่ไงกระโดดเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้มันสุกกัน อย่าไปค้ำมันคักหลาย <laughs> สุกแล้วสิปาดให้กินดอก
ว่ามันสุก
เออ มันบ่ทันได้สุก มักหลายจ้ะพี่น้อง กินฮอดกับข้าวเด้อค่ะ กินฮอดกับข้าว อุ้ย แม่เสียงฝนตก บรรยากาศดีขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย
ลมเย็นช่วย
ลมเย็นช่วยๆ พร้อม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งยายคำบักทุเรียน <laughs> คำบักทุเรียนน่ะ นั่น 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 เช็คแล้ว เออ ดังแบบใด สุกบ่
ทันปรุง
บ่ทันบุบแม่นบ่ บ่ทันปุบปุบแม่นบ่
บ่ทันปรุง
เออ มากหลายพุ่น เออ เออ พุ่น พุ่น ฝนตกพุ่น อากาศดีพี่น้องเอ้ย พุ่น บรรยากาศพุ่น เสียงฝนตก เออ ยังก็แม่ เออ เดี๋ยวจังค่อยอันปาด
มาส่งอีกแล้วแม่ เดี๋ยวแป๊บนึง ของมาส่ง
เออ เออ เนี่ย เดี๋ยวจัง เอ้ย ออยไปเอาของ
เอาเลยค่ะ อ้าว บ่เป็นอันแม่
ฮะ
บักทุเรียน
ทุเรียนอีกแล้ว
เอามาดูดอยเอ้ย เอามาโลด เอามาโลดออย มันปาดได้บ่ เอามารุ่นเนี่ย มาปาดดู
เฮ้ย เอาเบิ่งดูลูก ปาดเบิ่งดู
ลองแกะเบิ่ง
เออ อ่ะ สิปาดได้บ่ โอ้ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง อ่ะ เอาเบิ่งดู อ่ะ จ้ะ
โอ้ย นี่เด้ คนละพันธุ์กันเด้เนี่ย
เออ ขอบคุณหลายๆ เด้อ แม่ ขอบคุณผู้ส่งมาให้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮง มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะเด้อ
เอา เป็นพวงมณีด้วยเนี่ยแม่แม่นบ่
เออ แม่น แม่น
พวงมณีนี่ชะนี
เออ เนี่ย พวงมณี ขอบคุณหลายๆ จ้ะ โอ้ย คำแล้วคำอีกเด้อ
เอาว่ามันสุกเนาะ
เอ้ย ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องพุ่นเอ้ย เอาบ๊ายบาย เดี๋ยวสุกแล้วสิปาดให้กินดอก เออ เออ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เออ อวยพรผู้เพิ่นเอามาให้ ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ผู้เพิ่นบ่เพิ่นส่งเด้อ